สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่น้องรัตดานะคะ แม่น้องรัตดาเข้าศูนย์เก้าตรงๆนะคะงวดนี้ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะมาหาแม่น้องรัตดาพี่น้องเอ้ยแม่น้องรัตดาเพิ่นมีสองคลิปเด้อค่ะ แต่ว่ามันเข้าคลิปนี้นะคะ คลิปที่ว่าญาติเพิ่นถูกหกหนึ่งเป็นแสนนะคะงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์สองมันบ่เขาแต่ว่าเขาคลิปนี้เขาคลิปที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเลขศูนย์เก้าเขียนเลขศูนย์เก้าไปเสี่ยงฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์คันทะเบียนห้าห้าหกแปดไปเกี่ยวเขาสองมือนะคะ เข่าตรงๆคือข้าวศูนย์เก้านะคะเพิ่นมักเลขศูนย์เก้าเขียนศูนย์เก้าไว้เลขกับเขาศูนย์เก้าล่างตรงๆนะคะ ตามถึงที่แม่น้องระดาจะนั่งยิ้มอยู่นี่จะได้หลายปานใด
บ่ซื้อจักบาท
แม่เจ้าคือคือกันก็ข่อยแท้ข่อยไปฮอดใจบ่ข่อยคือลืมค่ะแต่ข่อยไปนำตะเลขพญาลิ
ตั้งใจสิซื้ออยู่เด้ซื้อแต่หลักศูนย์หมักหมักศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อืม อืม
คำหมักนี่หมักศูนย์เก้ากันยังวะ
ป้าข่อยเห็นเจ้าว่าเจ้าเขียนเลขไว้ศูนย์เก้าเราไปเสี่ยงว่าได้ไปเกี่ยวเขาสองมือเนาะขับมอเตอร์ไซค์ไปเกี่ยวเขาสองมือ
ไปเล่นนอกไป
ป้าดก็ก็ว่ามันเจ้าได้หลาย
เอามันยากทำงานไหมจ๊ะงานหยาถวดมันเลย
แต่ว่าเห็นเพิ่นมาขายลอตเตอรี่อยู่มันบ่ศูนย์เก้า
เห็นจ้ะ หาบ่มีเงินซื้อ
อืมเอานะเอามื้อนี้ข่อยมาเจ้าคืออยู่นี่เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
บ่จ้ะบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
เพิ่นบ่ได้จ้างแล้วบ่
บ่จ้ะ
แหม่เลขก็บ่ถูก
นั่น
ตกงานอีกต่างหากแม่พี่น้องโอ้ยผู้ใดโชคดีก็มาซอยแม่น้องระดาเด้อค่ะเอาเอามื้อใดสิไปกรุงเทพบัดนี้
จากแล้วทาเพิ่นก่อนทาเพิ่นว่าเพิ่นได้คนงานเพิ่นเมื่อได้เพิ่นขาดคนงานเพิ่นสิโทรมาเอาไว้จ้ะ
สิบ่คิดฮอด เอฟ ซี บ่
จ้าสิสิไปหรือบ่ไปจังอีไดแล้ว
อืมไหนคือมาฝันแม่นคักแท้เนาะเจ้าก็เว้าอยู่ว่าเป็นฤทธิเก่างวดที่ผ่านมาเอาเลขอันเจ้านายมาหนึ่งหกกับสี่หกแล้วก็ฝันว่าได้เกี่ยวเขาเป็นฤทธิเก่ามันสิบ่เข้าอยู่บ่งวดนี้เสี่ยงเลขไว้ศูนย์เก้า
จ้าแต่แต่ว่าคิดมากศูนย์เก่าคิดมากเลยเด้
อืม
คำซื้อก็ต้องซื้อบ่อยากกลับพู้นแหล้วไปเล่นกับน้องบ่ลูกไปไปลูกไปยังว่าคิดมากก็จะไปบอกก็เจ้าให้หันก็เจ้า
อื ม
อันมันมีมัน
มีมีคนมีคนถือนำบ่หมู่บ้านนี่
มีคนซื้ออยู่จ้ะมันเป็นเลขบอลบ่ดังแล้วมันซื้อง่าย
บ่ แม่เลขศูนย์เก้าเลขเลขซื้อได้บ่ดังบ่อั้น
แม่นจ้ะ เพิ่นอันมีมีอันแม่ป้าคนหนึ่งไอ้เพิ่นมือมือมืออันมื้อที่หนึ่งเนาะพากันห่อกระต้ม
อ่า
กับพากันนั่งเฮงๆกับเขาวนะจ๊ะเพิ่นเลยว่าเพิ่นไปอันไปอันวัดวังน้ำเย็นนี่ยังมา
จ้า
เพิ่นว่าเฮาได้เลขเด้อเพิ่นว่าจังซี่แม่จ้ะ
จ้า
ได้ศูนย์หกสามเจ้าของก็เลยก็คอยบ่มักดอก
อืม
<laughs> เจ้าของมักศูนย์เก้าสิแม่ก็บอกเพิ่น
ค่ะแม่นมักค่ะแม่นซื้อมันถือทั้งบนทั้งล่าง
ซื้อแต่บนทางล่าง แต่ตัวเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเด้
เพิ่นเว้าซื่อๆเพิ่นบ่ซื้อ
เพิ่นบ่ค่อยเล่นเลข
อ้าวคือแม่นคักแท้
เพิ่นคนนั่งหันเต็มอยู่ได้ยินเบิดเพิ่นเว้านะ
จ้า
แต่ว่ามีอีกญาติคนหนึ่งคนถือสามตรงตรง
ศูนย์หกสามก็ตรงๆเลยท่านน่ะ
แม่นจ้ะ
อืม
เอามือเลขออกพักกันห่อก็ต้มเสียงเซลเซลคนถือเลข
อืมแล้วคนนั้นที่ญาติเจ้าที่เพิ่นว่าเพิ่นถือหกหนึ่งแล้วงวดว่าหันเพิ่นเห็นศูนย์สองอยู่โล่ง เอ่อลอตเตอรี่มาศูนย์สองเพิ่นเหมาหมด
เอาเบิด
แล้วเจ้าบอกเพิ่นว่าเจ้ามักศูนย์เก้าเก้าศูนย์เพิ่นเอาเนาะ
ขอยว่าซื้อแน่ศูนย์เก่านะเราว่าจะซื้อใต้ดินแล้วอะ
เพิ่นเอา เพิ่นเอาน้ำเจ้าบ่เพิ่นถือบ่
เราว่าจะซื้อใต้ดินถึกสองร้อยสามร้อยเงินนี่แหละ
อืมอืมป้าเพิ่นยังบ่ลืม
พอใจเราหลักอันนั้นใจเราหลักศูนย์สอง
เพิ่นยังบ่ลืมเนาะตั้งแต่ต่องวดพุ่นเนาะอืม
ผลมักเลขศูนย์มันยังว่างอนต้องมีศูนย์ผลเนาะ
ป้าสุดยอดอีหลีว่ะ
แต่ก็ได้ผลได้โบราณดอกซื้อหลายกว่า
อืม เอฟ ซี บอกว่าไปตามแม่น้องระดาเนี่ยแม่นจริงๆสองงวดเหรอ
แม่นได้บริสุทธิ์บริสุทธิ์จะคือว่า
ป้าด อะไรงวดนี้ฝันไป
บ่ฟันเลยงวดเนี่ย
บ่
แต่ว่ามีมีเลขอันไอ้ยังล่ะ
เด้อยับเขาแล้วพี่น้อง
เลขอันยังก็เขาเรียกเขาเรียกเลขยังเมื่อวานก็จะเห็นบุญให้ยาทวดนะจ๊ะ
มาหายามใดมีเลขตลอดเลขฝากเอฟซีนี่ จ้าจ้าจ้า
พอเลขบ้านออกไปแล้วศูนย์เก่านะ
ค่ะ มันมีบ้านสองหลังมันบ่ย้อน
มันมีบ้านสองหลัง
บ้านหลังหนึ่งศูนย์เก้า
แม่นจ้ะ
บ้านหลังหนึ่งเป็นตัวใดมัน
เจ็ดศูนย์
หลังเกตศูนย์นี่บ่ทันออก
ยังไม่ทันออก
แต่ว่าเพิ่นแจกเงินมันบ่
แม่คนแจกเงินเมื่อวานม้วนม้วน
เพิ่นแจกจังไดแม่เนาะ
คนโปรยทานคน ไอ้ยังเขาเรียกยังคนจับเงินมาคนโยนเลยแม่จ้ะโยนคนอันนี้
โปรยท่านทั้งทั้งเงินสดๆเนี่ย
แม่น แม่นจ้ะ
แบ่งร้อยแบ่ง
แบ่งร้อยแบ่งห้าสิบแบ่งยี่สิบกระจาย
ป้า ดมันก็ม่วนแล้วจังซั่นน่ะอยู่ประเทศลาวมีบ่แม่น้องระดาเอ้า
บ่มีแบบนี้จ้ะ
เอฟ ซี อาจจะมี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อพี่น้องแต่ว่าแม่น้องระดาไม่ใช่คนประเทศไทยนะคะเพิ่นเป็นคนลาวมาเป็นสะใภ้ประเทศไทย อยู่ประเทศลาวบ่มีแจกเงินแบบนี้แม่นบ่
บ่บ่จ้ะบ่มี
ป้าดเป็นตะม่วนเนาะ
หมดแล้วอันเพิ่นไอ้ยังก่อเพิ่นเฮ็ดอัน เขาเรียกโปรยทานเนาะอันสี่ห้าเคงบ่แม่เพิ่นเฮ็ดนะ
เออโปรยทาน ป้าดกะละพึก
แม่นจ้ะ
สี่ห้าเข่งบางครั้งก็เป็นแบ่งร้อยแบ่งเศร้าแบ่งห้าสิบเลย
แม่น
มีแบ่งพันบ่
บ่มี
ป้าดตะม่วนแท้
อันหน้าในมือนี่ยังเราก็ถอดออกบ่เด้เงินยังเนี่ยก็จะมัดไว้ในนะแล้วก็ดึงออกไปแล้วก็แจกหมดเลย
อ๋อหน้ากับบ้านเลย
วานเลย
ป้าดเป็นตะม่วนแท้
ม่วนตัวเนาะ <laughs> คือว่าผู้เฒ่าผู้ยังไหลแลนกัน
คือบ่มีจังซี่บ่อยๆเนาะอืม
แม่นจ้ะ ก็ก็มีอยู่แต่ก็จากบุกับบ่เฮ็ดปานนี้นะ
เจ้าบ่เคยเห็นเจ้าก็เลยว่ามันแปลกประหลาดต่าง ที่เป็นเจ้าภาพนี่มีสองหลังหลังหนึงเป็นศูนย์เก้า
แม่น
หลังหนึงเป็นเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ้าเลยคิดว่าศูนย์เก้าออกแล้วเหลือเจ็ดศูนย์
เหลือแต่ศูนย์มาตอนตอนเย็นก็เจ้าก็เลี้ยงโต๊ะจีนอีก
อ๋อ เจ้าก็เลยจะมาฝาก เอฟ ซี เจ็ดศูนย์
เพื่อมันเพื่อมันออกอีกนะเจ็ดศูนย์
ข่อยขอร้องให้ดีเถอะ เจ้าเลขเจ็ดศูนย์ไปเสี่ยงนะ
เสียงเด้อ
ขันจะฟันไว้ได้แก้วเขาสองสองมือซ้อนเนี่ยข่อยสิทุ่มเลยข่อยก็มาเสียเสียนกับเลขอัน ฟาดงวดมาหันเขาซื้อศูนย์หกศูนย์ห้าสามนะ วันนี้แม่น้องระดาให้เจ็ดศูนย์
อ๋อเอาแต่เสียไปเสียงเบิ่งไหมจ๊ะ
ให้เจ็ดศูนย์เลขบ่ได้ฝันเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าบ้านหลังนี้แจกเงินมันมีสองบ้านบ้านสองหลังติดกันคือเก้าศูนย์เก้ากับเจ็ดศูนย์
แม่ศูนย์เก้าออกแล้ว
ศูนย์เก้าออกแล้วเหลือเจ็ดศูนย์หางเดียวเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
เพื่อยาทวดเพิ่นให้อัน เพื่อยาทวดเพิ่นให้โศกลูกหลานอีกไหมจ๊ะ
เพราะว่าทำบุญให้ญาติทวดแมันบ่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเจ้าสิเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
แม่นจะเอาเลขไปเสียงมังกร
ถ้าฝันดีเดี๋ยวข้อยสิมาตามอีกเด้อเจ้าอย่าฟ้าวไปกรุงเทพเด้อ
จ้ะ <laughs>
ไปยังไดข้อยก็สิโทรสัมภาษณ์คือเก่าแม่นให้อุ้ยเลขออกมาคิดฮอดหน้าแม่น้องระดาปั๊บเลย ป๊าดตรงๆเลยเนาะศูนย์เก้าเนาะ
อืม
บ่ได้อ้อมได้ค้อมเลย
ก็ยังว่าผู้ใดเว้าเลขหยังข่อยยังว่าข่อยมักศูนย์เก้าข่อยมักศูนย์เก้าจังว่า
อืม
แต่ก็บ่คิดว่าสิออกนะแต่ว่าคิดมาก
แม่นคิดมากคิดมากเอาไป ไปเกี่ยวเขาว่าซั่น
จ้ะ ขอบคุณครับ
อืมเพิ่นเอาผักมา
อืม บัดเมื่อเมื่อคืนสุดท้ายมันยังมาฟันอีกเด้
ฝันว่า
จัดการอย่าง <laughs> ฟันมันมาซูนให้เมื่อช่วงบืนเลขสิออกเนาะแต่เนาะกลับมาแต่ห้องก็ตรงว่านอน
ฝันว่าจั่งใด จ้า
เขาฟันน่ะซูนให้พอพอพอบ้าน
จ้า
ศูนย์ในความฝันน่ะศูนย์กำกำกับปั่นกำมัดใส่ดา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 เป็นความฝันน่ะนะตื่นมาเช้าอ่ะ
อืม
พอเนี่ยไปพอบ้านนอนนอนบางทีวีอยู่ง่วงต้องมีศูนย์วะเราว่าโอ้ยนี่เป็นบาเลขแล้ว
อืมมีศูนย์ดีๆเนาะ
คนเป็นบาเลขที่ว่าอยู่ซื้อบอกคนเดียวมันเนาะ
แต่ว่างวดนี้เจ้ายังบ่ทันได้ฝันอิหยัง
ยังเลยจ้ะเมื่อคืนก็ไปเบิ่งหมอลำมากลับมาเที่ยงคืน
ผิดแต่ว่าเห็นเหตุการณ์แปลกๆว่าบ้านเลขที่ศูนย์เก้ากับบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์แจกเงินคน
แม่นจ้ะ มันแจกคักอะไรแม่เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ย
มันอาจจะออกบ้านเลขที่เนาะแต่ว่าศูนย์เก้าออกแล้ว
แม่น เด็กน้อยนี่แนวยังก็ได้คนละสองร้อยสามร้อยผมไหม
ขนาดน้อยๆนะ
ไม่น้อยหนึ่ง
อืมผู้ใด
คือคนคนไปเนี่ยบ่ต่ำกว่า คนละสามร้อยสองร้อยไม่เลี้ยนหาเลี้ยนสิบนี่ไหมจ้ะ
ผู้ใด ผู้ใดไหวก็สิได้หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ขนาด
ผู้ใดไหวกับผู้ใดตัวใหญ่ๆ
อืม
กับผู้สูงๆหัวเวลาเขาจะโปรยเงินเนาะผู้ใดสูงเขาจะกระโดดเอาเจ้าของน้อยๆเขาจะกระตำไปตำมา
ใครตัวก็จะบ่ห่มห่มรับจังซี่นะ
บ่มีเมื่อวานบ่มีเลย
ว่า เอาอันอิหยังก็เขาเอิ้นฟ้าชี
แม่นแต่แต่ว่าพวกมามวนกับมามวนโยมพวกมีรถแห่เนาะมันก็จะมีรถแห่สิแต่ว่าหายังคอยเขาจะว่าโอ้ยมาโปรยทานเด้อมีเหรียญหาเหรียญสิบก็จะว่า
อืม ป๊าด
ก็ได้ไปเก็บน้ำเพิ่น
บ้านหลังเลขที่ศูนย์เก้าโปรยท่านกับบ้านเลขที่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์โปรยท่าน
หมอลำอันนี้เอาเขาให้พวกยาทวดกินนะและคนมากินทานนำ
เออ อืมอืมอืม
ยอดมัน สามสามศูนย์แปดหรือสามแปดศูนย์นี่แหละ
บ่
สามร้อยแปดสิบสามร้อยสามพันแปดสิบบาทบ่
ยอดทำบุญ
แมนแมนจ้ะ แล้วหมอแล้วหมอลำเลยบอกเอาไปซื้อเอาไปซื้อเริ่มซื้อเลขเด้อเออแมนแมนผมบอกอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
ยอดคนทำบุญเอาแต่ตัวท้ายสามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์จ้ะ
อืม
คนบอกอยู่เมื่อเช้านี่
จะเอาไปเสี่ยงทั้งสองตัวนี่แหละ เดี๋ยวฟันดีขอสิมาตามโค้งสุดท้าย
จ้ะลืมไปเลยคนบอกอยู่เมื่อเช้านะ
อืมอันนี้ยอดเงิน
จ้ะ อย่าเงินคนที่คนที่มาเบิ่งหมอลำเพิ่นเพิ่นกินทานนำมานะจ้ะ
อืม อืม ยอดเงิน อันหมอลำให้ซื้อ
หมอลำเลยว่าซื้อเด้อเพื่อเพื่อหญาทวดเพิ่นหายโชคเพิ่นว่า
อื นะคะยอดเงินคนมาทำบุญนำตัวท้ายมันคือสามแปดศูนย์นะคะ
โชคลูกหลาน จ้ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่ที่แจกเงินคักๆนี่บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์นะคะหมู่หยังเนาะ
หมู่หนึ่งจ้ะ
เจ็ดศูนย์หมู่หนึ่งบ่อืม
อยู่แล้ววันนี้
เจ็ดศูนย์หมู่หนึ่ง
หอหนึ่ง
อ้าวพี่น้องสรุปไหมสรุปแล้วสรุปอีกบ้านเลขที่ที่แจกเงินนะคะมีบ้านเลขที่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าออกแล้วเหลือแต่บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์นะคะมีสองหลังเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะคะ นะคะเป็นบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์หมู่หนึ่งนะคะยอดเงินที่คนมาทำบุญตอนกลางคืนนะคะหมอลำบอกว่าให้เอายอดเงินนี่ไปซื้อนะคะเพื่อเป็นแนวทางโชคลาภเป็นสามแปดศูนย์นะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่นรดาจะเอาเลขจำนวนนี้ไปเสี่ยงถ้าฝันดีแล้วนะนนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายให้นะคะ มันคือมีศูนย์ทั้งสองอันเนาะมีเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์เนาะ
เห็นเพิ่นบอกมื้อเช้าเราไปซอยงานเพิ่นได้ว่า ยอดเท่าไดก่อมื้อเช้าเพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นว่ายอดสามแปดศูนย์ซื้อเลขเด้อเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าอัน ลูกหลานเราถือเนาะยามันก็ถือลอตเตอรี่จากใบก็ มันมันออกหาว่าเนี่ยก็หาหาสี่ห้าสี่ว่าแต่มันบ่
อืม อ่าลอตเตอรี่
ถ่ายเรื่องละนะถ่ายเรื่องแล้วเพิ่นก็ถือ
หน้าเลข